สาธารณสุขอำเภอเริ่มมาตรการป้องกันโควิด -19 ในองค์กรด้วยการตรวจ ATK ก่อนปฏิบัติงานวันแรกขณะทีมวัคซีนโรงพยาบาลสังขละบุรียังคงลงพื้นที่ให้บริการฉีดวัคซีนเข็ม 1 2 3 แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องเช้าวันนี้ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสังขละบุรีนายรังสิมันต์ ทองสวัสดิ์สาธารณสุขอำเภอนำทีมเจ้าหน้าที่ทำการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK เพื่อสร้างความปลอดภัยในที่ทำงานก่อนเริ่มปฏิบัติในวันนี้ซึ่งเป็นการปฏิบัติงานวันแรกหลังผ่านพ้นช่วงวันหยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งปรากฏเจ้าหน้าที่ทั้ง 6 คนมีผลตรวจเป็นลบขณะที่ทีมวัคซีนโรงพยาบาลสังขละบุรีซึ่งนำทีมโดยนางสาวหวานเพ็ญสาลีหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลสังขละบุรียังคงออกบริการฉีดวัคซีนเข็ม 1 2 และ 3 ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีและประชาชนที่มีภูมิลำเนาต่างจังหวัดแต่มาอาศัยอยู่หรือประกอบอาชีพในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีได้รับวัคซีนซึ่งวันนี้ได้เปิดบริการที่จุดบริการโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาเขตเทศบาลตำบลวังกะโดยมีประชาชนกว่า 100 คนเดินทางมารับวัคซีนซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัคซีนเข็มที่ 2 และ 3 โดยสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดสรรวัคซีนแอสตราเซเนกาและไฟเซอร์ให้โรงพยาบาลสังขละบุรีมาฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมีหนังสือด่วนที่กจ 0017.2/ว 23059 ลงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เรื่องแนวทางปฏิบัติของส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐภายหลังเทศกาลปีใหม่เรียนหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจทุกแห่งนายอำเภอทุกอำเภอนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีและนายกเทศมนตรีเมืองทุกแห่งสิ่งที่ส่งมาด้วยสำเนาโทรสารในราชการกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่มท 0231/ว 7703 ลงวันที่ 30 ธันวาคม 2564 จำนวน 1 ชุดด้วยจังหวัดได้รับแจ้งจากสำนักนายกรัฐมนตรีว่านายกรัฐมนตรีได้มีบัญชาให้แจ้งแนวปฏิบัติของส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐภายหลังเทศกาลปีใหม่เพื่อยกระดับมาตรการป้องกันและควบคุมโรคในสถานที่ราชการและหน่วยงานของรัฐภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยให้หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐพิจารณาสั่งการให้ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่หรือบุคคลในความรับผิดชอบพิจารณาดำเนินการปฏิบัติในระหว่างวันที่ 1-14 มกราคม 2565 ดังนี้ 1. พิจารณาดำเนินมาตรการปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้งหน่วยงาน Work from Home ตามความเหมาะสมโดยมิให้มีผลกระทบต่อการให้บริการประชาชนตามความในข้อ 2 แห่งข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2558 ฉบับที่ 40 ลงวันที่ 14 ธันวาคม 2564 2. พิจารณาหลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่ส่งผลให้เกิดการรวมกลุ่มหรือเคลื่อนที่ของกลุ่มคนจำนวนมากเช่นการประชุมการสัมมนาการฝึกอบรมการจัดสอบหากมีความจำเป็นให้จัดกิจกรรมโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ให้มากที่สุดยกเว้นกรณีการยกเลิกระงับหรือเลื่อนการจัดกิจกรรมใดแล้วอาจเกิดผลเสียแก่ทางราชการให้พิจารณาดำเนินการจัดกิจกรรมดังกล่าวภายใต้มาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเต็มขีดความสามารถเพื่อเป็นการยกระดับมาตรการป้องกันและควบคุมโรคในสถานที่ราชการและหน่วยงานของรัฐในพื้นที่จังหวัดจึงขอให้ส่วนราชการหน่วยงานและอำเภอดำเนินการตามแนวปฏิบัติดังกล่าวโดยเคร่งครัดทั้งนี้สำหรับอำเภอขอให้แจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ทราบและดำเนินการโดยเคร่งครัดต่อไปรายละเอียดตามสิ่งที่ส่งมาด้วยทั้งนี้เมื่อวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมาสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีได้รายงานพบผู้ติดเชื้อโอไมครอนรายแรกเป็นชายชาวอังกฤษวัย 58 ปีที่เดินทางเข้าประเทศไทยและอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 24-26 ธันวาคมก่อนจะเดินทางมาจังหวัดกาญจนบุรีและเข้าพักในโรงแรมแห่งหนึ่งตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีและวันที่ 28 ธันวาคมไปร่วมงานแต่งที่ตำบลพนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีก่อนจะเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ครั้งที่ 2 ตามโปรแกรม Test and Go ที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาผลตรวจติดเชื้อและเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลในวันที่ 29 ธันวาคม